ตอนนี้เรามากินข้าวอยู่ที่นี่นะครับ นี่ นี่คือบรรยากาศนะครับ บรรยากาศสวยงามมากครับ วันนี้น้ำขึ้นด้วยนะครับ ตอนนี้น้ำขึ้น เรามากันสองคน นี่ นี่บรรยากาศ พามากินข้าวด้วยนะครับ นี่แล้วก็มาส่องเหรียญ นี่ครับ เหรียญเนื้อเงินครับ รุ่นแรกวัดนางตะเคียนนะครับ สวยงามจริงครับ พอดีกรอบแตก กรอบแตกมีเหตุการณ์บางอย่างนะครับ แล้วก็นี่ครับ ด้านหลัง ครับผม เดี๋ยวเรื่องอาหารค่อยว่ากันอีกทีนะครับ วันนี้เอาแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ